สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจี๊ยบอยู่ที่ประเทศอิตาลี อยู่ที่ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของอิตาลีนะคะ สวยไหมคะ ถ้าทุกท่านกำลังมองหาอิสรภาพทางด้านเวลา อิสรภาพทางด้านการเงิน แล้วก็อิสรภาพในการใช้ชีวิต เจี๊ยบขอแนะนำธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ชื่อว่าธุรกิจอินดีมค่ะ สามารถตอบโจทย์ให้ทุกคนได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแค่มือถือเครื่องเดียว แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถทำงานได้ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าขอแค่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มือถือก็สามารถทำงานได้นะคะ เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยก็ยังได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถออกแบบดีไซน์รายได้ของตัวเองได้เลยนะคะ ว่าต้องการเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเข้ามาเรียนรู้ ทางทีมงานเรามี ห้อง OPP จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ เปิดโอกาสให้คนเข้ามาเรียนรู้นะคะ จะได้รู้ว่าอินดีมดียังไง ได้ผลตอบแทนยังไง แล้วก็ สามารถช่วยให้คนปลดหนี้ปลดสินได้ยังไงนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะคะว่าธุรกิจออนไลน์มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่หันไปซื้อของในโลกออนไลน์กันเยอะมากแล้วนะคะ แล้วเราอาจจะช้าอยู่ทำไมล่ะคะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ตอนนี้แล้วเราจะไปเรียนรู้ตอนไหนล่ะคะ เนี่ยในยุคนี้ปลาเร็วกินปลาช้านะคะ เรา ควรจะเรียนรู้ให้ไวนะคะ เพราะว่า ในโลกออนไลน์อะค่ะ สามารถทำให้คนที่จนกลายเป็นมหาเศรษฐีได้แล้วหลายคนนะคะ โลกออนไลน์สามารถช่วยทำให้คุณร่ำรวย แล้วก็มีเงินทองมากมายได้เลยนะคะ ต้องเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูก่อนนะคะว่า อินดีมจะช่วยให้ทุกคนร่ำรวยได้ยังไงนะคะ อินดีมก็เหมือนสหกรณ์นะคะที่ จะตั้งขึ้น แล้วก็แบ่งผลกำไรให้แก่สมาชิกนะคะ โดยการตัด พ่อค้าคนกลางออกนะคะ อันนี้ไม่แปลกเลยใช่ไหมคะ ที่ทำไมคนที่ทำอินดีมถึงร่ำรวยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีพ่อค้าคนกลาง ก็เลยทำให้เรามีกำไรมากขึ้น แล้วก็แบ่งผลกำไรให้กับสมาชิกมากขึ้นนะคะ ถ้าใครสนใจทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ หรือว่าเปิดใจเข้ามาเรียนรู้กันก่อนได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ